สวัสดีครับ ผม Jimmy Kantapura นะครับ เป็น Real Estate Agent ของบริษัท Remax Greenway วันนี้ผมมีความยินดีที่จะเริ่มต้นงานในความชื่นชอบใหม่ของผมเนี่ยคือ Talk อสังหากับจิมมี่ แล้ววันนี้จะมีแขกรับเชิญที่มีเกียรติท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือ คือถ้าผมเป็นสรพงษ์ชาตรีเนี่ย ท่านนี้ก็เป็นท่านมุ้ยสำหรับผมเนี่ยดึงผมเข้าวงการนะครับผม เดี๋ยวไว้คอยติดตามกันนะครับ ว่าแขกผู้นั้นจะเป็นใคร สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้เกริ่นนำอาจารย์ไปว่าผมเนี่ยเข้ามาสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ได้เนี่ยเพราะอาจารย์
ครับผม ครับผม อ๋อ ไม่กล้าครับ
ถ้าผมเป็นสรพงษ์ชาตรีวันนี้เนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็เป็นท่านมุ้ยผม
วาย
โอ้
อ่า
เนี่ยเราเจอกันเนี่ยบอก
นี่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นครับเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
วันนี้ก็อยากจะชวนอาจารย์มาคุยเรื่อง Talk อสังหานะครับผม
ครับผม
episode แรกผมเอาอาจารย์มาเป็น
ครับ
pioneer เลย
โอ้โห ยินดีครับ
มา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 ชวนมามาพาลูกศิษย์คนนี้
ยินดีครับ ครับ
สู่สู้วิกฤตหน่อย
ขึ้นลูกหลังต้องนำหน้าขึ้นลูกหน้าอยู่แล้วครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาพูดเรื่องโควิดเนี่ยวิกฤตการโควิดกับวิกฤตการเศรษฐกิจเนี่ย
ครับผม
มันเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
อยากขอความความกระจ่างในเรื่องนี้ว่าอาจารย์มีความเห็นยังไงบ้าง
อ๋อ จริงๆเรื่องโรคภัยไข้เจ็บผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับแต่รู้อย่างเดียวว่าเราก็ต้องแบบทำร่างกายให้แข็งแรงไว้เนี่ยครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่านอนต้องเพียงพออะไรเงี้ยเนี่ยครับผมสังเกตดูที่ออฟฟิศมีฟิตเนสนะครับพวกเทรนเนอร์นี่ตัวแต่ละคนที่ล่ำๆหล่อๆอย่างคุณจิมมี่อย่างเงี้ยเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ปรากฏว่าบางทีเป็นหวัดป่วย
โอ้
นะเนื่องจากว่าเมื่อคืนก่อนนอนน้อย หรือนอนน้อยมาสักสองสามคืนก็ป๊อกเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ ครับ
ดังนั้นถ้าว่าเรานอนเต็มที่นี่ยังไงมันก็ไม่ attack เรา
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
เราสังเกตดูโรคนี้ส่วนมากนี่ถ้าเกิดว่าเราร่างกายแข็งแรงก็น่าจะปลอดภัยได้
ครับ
นะบางทีบางคนอาจจะอยู่กันมาเป็นเดือนกว่าจะแสดงผลเนื่องจากว่าภายหลังอ่อนแอลงนั่นเองครับ
อืม โอ้ ครับ ครับ แล้ว แล้วสถานการณ์เนี้ย ความ ความที่เราชะงักงันทางเศรษฐกิจที่อยู่ดีๆแล้วเมื่อวานเมื่อวานเนี่ย
อืมครับผม
ทาง ทางรัฐบาลประกาศออกมาว่าเราจะพยายามจะ slow down หยุดกิจกรรมทั้งหลายเนี่ย
ครับ
อาจารย์มองว่ามันจะเอฟเฟกต์ยังไงกับเศรษฐกิจบ้าง
อืมเอฟเฟกต์คงจะเห็นชัดเจนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นว่ารายได้ก็หดหายใช่ไหมครับ
ครับผม
นะแม่ค้าขายกล้วยปิ้งอยู่หน้าออฟฟิศนี่พวกนี้คงจะไม่ค่อยมีงานทำแล้วเนี่ยครับนะหรือว่า
อ่า ครับ
ร้านอาหารที่มีนักร้องอะไรต่างๆก็ไม่ได้แล้วนะครับหรือว่า
อา ครับ
โรงนวดอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ได้แบบจะหายใจใส่กันคงไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็เลยจะทำให้รายได้หดตัวลงหรือไม่มีรายได้เนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
อันนี้พอไม่มีอย่างนั้นนี่บางทีไม่มีคนรับผิดชอบอย่างสมมติถ้าเราเป็น
อืม
อยู่ในบริษัท ผมก็มีผู้ร่วมงานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ครับ
ยังไงเราคงต้องอดทนจ่ายเข้าไปก่อนครึ่งเดือน
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับถึงแม้จะไม่ค่อยได้ทำงานหรือทำงาน
ครับ
ไม่ได้เต็มที่เนี่ยครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบจ้างรายวัน
ครับ
นะหรือว่าพวกที่เป็นแม่ค้าแม่ขายพวกหลายนี่พวกนี้พวกนี้นี่คงจะไม่มีรายได้
ครับ
นะอาจจะต้องกินของเก่าไปก่อนเนี่ยครับ
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่าผ่อนบ้านไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ผ่อนรถอีกต่างหากนะไอ้แต่งงานไปค่าสินสอดยังผ่อนไม่หมดอีกนะฮะ <laughs> ไอ้พวกนี้นี่คงจะอีกนานนะเรื่องอาจจะย่ำแย่ได้อาจจะเพลี่ยงพล้ำหนีหนีไปเลยก็ได้เนี่ยครับเช่นมีผ่อนประมาณสักสามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ อาจารย์ว่า อาจารย์ว่าบ้านจะไปก่อนหรือว่าภรรยาจะไปก่อน
ไม่ไม่แน่ครับแต่แต่ตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี
<laughs>
สี่สิบ นี่บางทีก็ทิ้งบ้านก็มี
อ๋อครับ
นะเอารถเอาไว้จะได้เปิดท้ายขายของ
อ๋อครับครับ
เมื่อยี่สิบปีแล้วเนี่ยครับเป็นลักษณะอย่างนั้นก็มีครับ
ครับ
นะแต่ว่า ในปัจจุบันนี้อาจจะเงื่อนไขอาจจะดีขึ้นเนื่องจากว่าเขาก็ เรียกว่าแทบจะไม่ต้องวางเงินดาวส่วนมากก็จะซื้อกันเลยเนี่ยครับแล้วก็ผ่อนแต่เงิน
ครับ
ธนาคารเท่านั้นเองครับ
อาจารย์ว่ารัฐบาลน่าจะมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้บ้างไหมมีข้อแนะนำครับผม
เนี่ยบ้านเนี่ยนะครับโอ้จริงๆแล้วผมก็เคยบอกตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยครับถ้าเป็นไปได้นี่อย่างไอ้ดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากมันต่างกันเยอะเหลือเกินนะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์กับห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนะอย่างเช่นคุณจิมมี่เนี่ยในฐานะที่เป็น
สเปรด
ผู้บริหารการขายในฐานะที่เป็นนายหน้าที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสำเร็จเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าอาจจะมีค่านายหน้าประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดอยู่พัทยาจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเนี่ยนะครับแต่โดยทั่วไปพื้นของเราแค่
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะสิงคโปร์นี่เขาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยนะครับ
อืม
นะแต่ว่าไอ้ค่าที่แบงก์เอาเงินเราไปฝากเก็บไว้เนี่ยนะแล้วก็เอาไปปล่อยกู้เนี่ยได้ดอกเบี้ยตั้ง ส่วนต่างตั้ง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็เกิน ค่ากำไรเกินควรแถมยังได้รายได้จากเรื่องของ
ครับ
พวก ค่าธรรมเนียมสารพัดเนี่ยครับจริงๆน่าจะลด
น่าทำเนีย
ดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาไม่ใช่ไปดอกลดดอกเบี้ยเงินฝากก็ไปลดดอกเบี้ยเงินกู้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อาจจะเจรจาแค่สิบห้าแบงก์เอง
อ๋อ
นะแต่ถ้าท่านไม่ยอมในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศหรือเปล่า <laughs> ถ้าท่านไม่ยอมอาจจะต้องไป บอกว่าเนี่ยอาจจะต้องเชิญแบงก์ต่างชาติมาช่วยกัน เปิดกิจการในเมืองไทยจะได้แข่งขันถ้ามีการแข่งขันมันก็จะทำให้
อ๋อการแข่งขันสมบูรณ์
ลดลง
ครับผม
กำไรกำไรก็อาจจะลดลงไปได้บ้างเนี่ยนะครับนะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะลดดอกเบี้ยโดยที่ไม่ต้องมีการให้คนมาแข่งขันนะถ้าเขายอมอย่างนี้ก็คงจะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยลดสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครึ่งอะไรต่างๆเนี่ยครับเงินผ่อนอะไรต่างๆก็ลดลงไปเยอะภาระของชาวบ้านก็ดีขึ้นเศรษฐกิจก็อาจจะถูกกระตุ้นให้ดีขึ้นนะครับ
อืม อืมครับผม มีเพื่อน ผมฝากถามมาว่า
ครับผม
มันมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาเรียก
ครับ
Only Paranoid Survive
โอ้ครับ
อาจารย์ว่ามันเป็นจริงแค่ไหนยังไงบ้าง
โอ้
คือคนที่ตื่นตระหนกเท่านั้นที่จะมีหมายถึงว่าคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิตกับโลกใหม่นี้ได้
เออ โอ้
เรากำลังเข้าสู่โลกใหม่อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอย่างก็บอกว่าไอ้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนี่ไม่ใช่สิ่งที่แข็งแรงที่สุดใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ปรับตัวเองได้เนี่ยนะครับ
ครับ ปรับตัวเอง
นะในแง่หนึ่งก็คือคนที่ปรับตัวเองได้อย่างไดโนเสาร์บอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไม่ได้เนี่ยครับก็เลย
ครับผม
สูญพันธุ์ไปอย่างนี้เป็นต้น
อ่า
นะแต่ถ้าเกิดเราขาดสติ
ครับ
นะคนที่ขาดสตินี่ panic เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเป็นแบบ panic เนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ไปก่อนก็ได้
อ๋อครับ
นะเพราะเราก็ไม่มีสตินะครับตัดสินใจไม่ถูก
ครับ ครับ
เอ่ออย่าง บางคนนี่แบบ น้ำหล่นลงไปในแม่น้ำอย่างนี้เนี่ยนะครับในน้ำลำคลองเนี่ยปรากฏว่าจริงๆว่ายข้ามมาก็นิดเดียว
ครับ
นะแต่ตอนนั้นอาจจะกำลังเมาหรือตกใจเนี่ยว่ายไปตาม
อ๋อความยาว
เฉียงเฉียงเนี่ยครับนะหมดแรงเสียชีวิตซะก่อนอะไรก็มีเหมือนกันนะอันนี้คือแบบ panic
อันนี้อันนี้ต้องต้องต้องเห็นอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
ครับ
เพราะตอนที่อาจารย์ลงผู้ว่ากทมเคยได้
ครับ
เคยต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะอาจารย์เนี่ยเคยลงผู้ว่ากทมเบอร์
ครับ อืมครับเบอร์สี่
เบอร์สี่ครับเคยลงผู้ว่ากทมนะฮะสมัยแข่งกับ
ครับ เอ่อ
ท่านอะไรนะ
ท่าน สุขุมพันธ์ครับ
แล้วท่านสุขุมพันธ์
ครับ
อาจารย์เนี่ยลองใช้ใช้ไอ้นี่เลยครับเป็นนักสิ่งแวดล้อมอาจารย์ลงลงข้ามแม่น้ำว่ายข้ามแม่น้ำอาจารย์ช่วยเล่าตรงนั้นให้ฟังหน่อย
อ๋อก็เพียงแค่ว่าว่ายข้ามแม่น้ำไปประมาณสี่ร้อยเมตรเนี่ยนะครับเป็นการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะไป
ครับ
ได้เป็นผู้ว่าอยู่แล้วเนี่ยครับนะรู้อยู่ไม่ได้เนี่ยครับแต่ว่าเป็นการแสดงความเห็นในการพัฒนาเมืองเดี๋ยวคราวหน้าจะไปลงใหม่
ครับ ครับครับ
นะแต่คราวหน้าจะว่าอยากปิ่นเกล้าไปพระรามแปดสักโลหนึ่งนะโชว์พาวนะแต่ว่าไม่ได้คิดจะไปเล่นการเมืองครับนะเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้นะแต่ว่าเป็นการแสดงความเห็นว่าจะพัฒนาเมืองไปทางไหนนั่นเองครับ
ครับผม ครับ อันนี้ขอคำทำคำถามที่เกี่ยวข้องกับ Real Estate บ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม
เอ่ออาจารย์ว่าวิกฤตเนี้ย
ครับ
จะมาหลังจากวิกฤตเนี้ยเราจะโดนกระทบกระเทือนด้าน Real Estate ยังไงบ้างในมุม
อืมครับบางคนก็บอกว่าเนี่ยอันนี้ก็แค่ไม่นานใช่ไหมเช่นเราปิดเมืองสักสิบกว่าวันนะยอมอดทนนะก็ กินข้าวแบบว่าถูกๆไปก่อนเนี่ยนะครับเข้าถุงบ้างหรืออะไรต่างๆนะเอาน้ำพะโล้ไปกินไปก่อนเนี่ยนะครับสักสิบห้าวันต่อไปอาจจะดีขึ้น
ครับ ครับผม
นะแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ไม่แน่นะอาจจะเป็นเดือน
ครับ
นะบางคนก็อาจจะว่าเป็นอาจจะผมก็คาดเดาว่าสัก หนึ่งถึงสอง ไตรมาสเป็นอย่างน้อยเนี่ยครับ
หนึ่งถึงสอง
นะถ้าหนึ่งถึงสองไตรมาสนี่ก็อาจจะต้องรออีกหน่อยนึงนะหรือว่าอาจจะปีนี้ทั้งปีก็ได้เนี่ยนะครับนะแต่บางคนมองในแง่ร้ายขนาดว่าเออมันก็อาจจะทำให้มีคนติดเชื้อในประเทศไทยเราถึงหนึ่งในสาม นะแต่ถ้าเกิดกรณีมันแย่ขนาดนั้นนี่มันก็คงจะแค่โรคฝีดาษหรือว่าเราต้องปลูกฝีหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับทุกคนต้องเป็นหมดนะนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอาจจะไม่ได้เรื่องที่แบบว่าร้ายแรงอะไรเนื่องจากว่าบางคนก็หายได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่มันก็มีคนขู่เหมือนกันหายแล้วยังกลับมาเป็นใหม่ได้อีก
โอ้
ไม่รู้จริงเท็จประการใดเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็หายเองได้เหมือนกันเนี่ยครับถึงขนาดว่าเราไม่มีวัคซีนป้องกันก็ตามเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราตกอกตกใจบ้างแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแบบเสียชีวิตกันเยอะเหมือนกันเนี่ยครับอย่างเช่นกาฬโรคเนี่ยเสียชีวิตไปเป็นหลายสิบล้านคนหรือเป็นร้อยล้านคนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
บางโรคนี่ผมก็จำไม่ได้แน่ชัดเนี่ยนะครับแต่ว่าประชากรหายไปประมาณหนึ่งในสามของโลกเลยเนี่ยนะครับนะแต่อันนี้มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นที่ติดอยู่ที่เมืองจีนนี่ก็เสียชีวิตไปอาจจะสัก
อืม
สามสี่ พันคนหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับนะไม่ได้มากมายหรือถ้าเกิดว่าเสียชีวิตเป็นล้านก็ว่าไปอย่างเนี่ยครับ
ครับ ครับ
นะแต่ถ้าอย่างสึนามินี่วันเดียวแสนหกนะที่อาเจะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับทั่วโลกเนี่ยจะทั่วภูมิภาคนี่อาจจะประมาณสักสองแสนกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังอาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่นะเพียงแต่เรายังไม่สามารถที่จะคิดค้นยาที่จะป้องกันมันนั่นเอง
อืมๆ ครับ ครับ
นะดังนั้นอย่าไปตกอกตกใจมากจนเกินไปเนี่ยครับ
ครับ เอ่อ เมื่อเช้าผมได้ฟังข่าวอะนะครับผม
ครับ
เอ่อ ผมฟังแล้วก็เป็นทัศนคติที่แปลกอะของคุณ
ครับ
เอ่อ นายกบอริสของอังกฤษ
ครับท่านว่าไงนะครับ
เขาบอกว่าให้คนใช้ชีวิตระวัง ระมัดระวังหน่อย แต่ว่าให้ใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ประมาณปกตินะฮะ
ครับ
ยังจัดงานจัดอะไรได้ เขาบอกว่าไวรัสเนี่ยให้มันพัฒนาไปจนคนเกิดภูมิในการต้านทานมันได้ หมายถึงว่ามันเป็นการ develop ของคนด้วย species อาจารย์เห็นอะไรแบบนี้แปลกไปไหมครับ
ครับอืม อ๋อ ก็อาจจะเป็นแนวคิดอย่างหนึ่งเป็นการปลอบขวัญอย่างหนึ่งก็ได้เนี่ยนะครับนะแต่โดยทั่วไปทุกคนก็ต้องพยายามระมัดระวังเนี่ยครับอย่าให้มันเข้ามาหาตัวเราเนี่ยครับไม่แน่มันอาจจะอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้ก็ได้
อ๋อ ระมัดระวัง เออ ครับ
นะเพียงแต่ว่า <laughs> นะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบว่ามาระมัดระวังอย่าให้แบบว่ามันมาแอทแทกเรานั่นเองเนี่ยครับ
<laughs> อืมๆ
นะ
ๆ ส่วน เอ่อ ส่วน แล้ว แล้วการ การที่เขาบอกว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นประเทศที่มีอากาศเย็น
โอ้นะใช่ครับถ้าเกิดว่าอยู่บนอากาศร้อนๆอยู่กลางถนนเราคงไม่ค่อยโดน
อ้อ
นะมันพอมันจามออกมาปุ๊บมาภายในไม่กี่นาทีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะ
เสียชีวิต
นะหมายถึงว่าไวรัสเนี่ยนะครับนะแต่ถ้าอยู่ในน้ำไปอยู่เป็นสามวันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับ
ครับผม นานหน่อยนานหน่อยนานหน่อยครับผม
นะ
ครับ แล้วก็อาจารย์มอง มองในด้านอสังหาริมทรัพย์ว่า อย่างเช่นเมื่อสิ้นปีปลายปีอะ ผมไปฟังสัมมนาอาจารย์อาจารย์บอกว่า
ครับ
เอ่อ เรามี เอ่อ คอนโดบ้าน แล้วก็ทาวน์เฮาส์เหลืออยู่เนี่ย อีกเป็นเวลาใช้เวลาขายอย่างเดียวโดยไม่ผลิตใหม่ในอีกประมาณสัก
อืม อืมสองปีเนี่ยเออสองปีเนี่ยครับสิบแปดเดือนเนี่ยครับครับ
สิบแปดเดือนเออ สองปีอะครับผม อันนี้ยังมีการปรับ ปรับเปลี่ยนไหมครับ
ครับก็เราคงเราๆนั้นเนี่ยครับเพราะว่ามันมีเหลืออยู่ประมาณสองแสนสอง นะขณะเดียวกันปีหนึ่งมันก็มีการดูดซับขึ้นไปประมาณสักหนึ่งแสนหนึ่ง
อืม
มันก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองปีแล้วเราสองปีเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
นะที่จะดูดซับกันไปแต่ยังไงก็ตามนี่ในภาวะขณะนี้คนอาจจะไม่ค่อยซื้อนะคนอาจจะไม่ค่อยซื้ออาจจะเลยเถิดยาวกว่านั้นได้แต่ขณะเดียวกันคนก็ไม่ค่อยผลิตเหมือนกัน นะครับ
โอเค
และขณะเดียวกันที่ผลิตออกมาเนี่ยอย่างเช่นที่ผลิตมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมีบางโครงการเนี่ย ภายในเดือนเดียวที่ผลิตเนี่ยที่เปิดขายเนี่ยขายหมดเลย นะมีพวกทาวน์เฮาส์ก็มีเนี่ยครับคอนโดก็มี อย่างของเสนาเดเวล็อปเมนต์ก็ขายดีนะครับของแสนสิริอะไรต่างๆก็ขายดีบางโครงการเนี่ยครับที่ผลิตออกมา ดังนั้นก็แล้วแต่แต่ละโครงการเหมือนกันเนี่ยครับแต่ว่าในขณะนี้มันก็ส่งผลทำให้คนก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรือไม่ค่อยไปหาคงหาซื้อบ้านเท่าไหร่เนี่ยครับตอนนี้อาจจะมีแต่อารมณ์ที่จะป้องกันตัวเองนะโอกาสการที่จะไปหาซื้อบ้านเนี่ยจะไม่มีนะ
อืมอืมอืม ครับ ผมมีความคิดที่แปลกประหลาดนิดหนึ่งฮะ
ครับผม
ในฐานะเป็นเอเจนต์เนี่ยผมก็ผมก็มองแบบ
อืม
positive มากนะฮะ
ครับ
ผมมองว่าช่วงที่ผ่านมาที่ประเทศจีนที่อู่ฮั่นเนี่ย
ครับ
ที่คนถูกล็อกดาวน์
ครับ
ในเมืองเนี่ย
ฮะ
นานๆขนาดเนี่ย ทั้งสสภาวะจิตตกทั้งหลายเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์เนี้ยคนจีนจะแห่มาซื้อคอนโดบ้านเรา
อืมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเอ่อเนื่องจากว่าเอ่อ คือเขาควรจะออกมาใช้เงินตั้งแต่ช่วงเอ่อตรุษจีนอ่าก็ไม่ได้มาเนี่ยสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยครับนะอาจจะพอทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยจะทำให้เอ่อแห่มาซื้อข้าวของซื้อบ้านมากขึ้นเพราะว่าเราโฮเอาไว้พักหนึ่งเนี่ยครับแม้แต่คนไทยเราเองก็ตามเนี่ยครับก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อย่างที่งานแต่งงานอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ถ้าไปได้คือไปเอาเงินไปให้เขาแล้วก็เอาเอ่อกับกับข้าวแล้วก็ใส่ถุงกลับมาใช่ไหมครับโอกาสที่จะสังสรรค์ไม่ค่อยมี
ครับ ครับ ครับ
นะขนาดนัดเจอเพื่อนร่วมรุ่นกันสี่ห้าคนยังไม่ไปกันเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับดังนั้นพอทุกอย่างคลี่คลายเนี่ยอาจจะแห่กันทำก็ได้นะโรงแรมอาจจะ
ครับครับ อืม
เต็มเหมือนเดิมเนี่ยครับหรือว่ายิ่งกว่าเดิมนะแต่แต่ตอนนี้มีแต่การ
อืมอืมอืม
cancel อะไรเงี้ย
ครับ
ว่าจะเลิกจัดอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ก็อาจจะมาท่องเที่ยวมากขึ้นแต่ถ้าเป็นตอนนี้ไปท่องเที่ยวยอดเขาง้อไบอะไรเงี้ยอู่ฮั่นแถวนั้นนี่นะคงจะไม่มีใครไปแน่นอนนะ
เริ่มปลอดภัยแล้วยังครับ
แต่เขาบอกปลอดภัยแต่เราก็เออเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็รอไว้ก่อนดีกว่านะครับให้มันชัวร์ๆก่อน
ประประเทศจีนตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ครับครับ เอ่อลองถามถึงสถานการณ์โลกบ้างครับอาจารย์วันนั้นผมได้ยิน message อันหนึ่งคุณหมอหนึ่งท่านหนึ่งส่งมาให้ฟังบอกว่า สองศูนย์สองศูนย์เนี่ย
ครับ
เขาพูดถึงการเกิดใหม่คำว่าโคโรนา
อืม
โคโรนามันหมายถึง crown ซึ่งอยู่รอบของไวรัสตัวนี้
อืม อืมครับผม
มันเป็นรอบ
อืม
แล้วเขาบอกว่าการเกิดใหม่ของเด็กเนี่ยเวลาเด็กเอาเอาศีรษะออกจาก
ครับ
ครรภ์มารดารกมารดาเนี่ย
เออ
มันก็เรียกว่า crown เหมือนกัน
เออครับ
เขาบอกว่าการที่ประเทศจีนออกมาจาก crown นี้เนี่ยแล้วก็กลายเป็น Chinese to the rescue เนี่ยกับโลกเนี่ยอาจารย์ว่าจะมีการเปลี่ยนด้านด้านเขาเรียกว่า
อืม
เอ่ออำนาจข่มอำนาจในโลกเปลี่ยนไหมฮะอเมริกาบอกว่าอย่าให้ใครบินเข้ามาแต่จีนบินไปช่วยอิตาลีไปช่วยอิหร่านไปช่วยปากีสถานอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับ
ครับ โอ้นะ โอ้นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะพอดีผมก็ไม่ได้พกลูกแก้วมาด้วยนะ <laughs> เลยถ้าคิดไม่ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งก็มีคนพูดถึงเหมือนกันครับเรื่องคล้ายๆอย่างเงี้ยคือว่าเอ่อเอ่อซีกโลกตะวันออกกับซีกโลกตะวันตกเนี่ยครับมักจะเอ่อเจริญทุกๆ หนึ่งพัน ปี
ครับ
นะอย่างเช่นว่า หนึ่งพัน ปีก่อนนู้นเนี่ยจะเป็นซีกโลกตะวันออกนะอย่างเจงกิสข่านอะไรเงี้ยนะครับหนึ่งพัน
อืม
ปีถัดมาก็อาจจะเป็นแถวยุโรปอะไรเงี้ยเป็นต้นซีกโลกตะวันตกนะตอนนี้อาจจะเริ่มต้นในซีกโลกตะวันออกอีกครั้งหนึ่งก็ได้อย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ครับครับ
ซึ่งอาจจะเริ่มเริ่มตั้งแต่สมัยเติ้งเสี่ยวผิงมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะเป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้เหมือนกันแต่มันอาจจะไกลไปหน่อยนึงเนี่ยครับเราก็อาจจะยังอยู่ไม่ถึงเป็นพันปีเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
นะแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็เอ่อเอ่อต้องค่อยๆดูกันต่อไปนะครับ
แล้วก็หลังจากที่วิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมันจะมีเขาบอกว่า สิ่งที่จะพาข้ามยุคของมันเนี่ย
ครับ
เราเข้าสู่ สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมหัศจรรย์
อืม อืม
มันเหมือนกับทุกคนก็จะวางไว้ว่า สองพันยี่สิบ มาเลเซียเคยวางไว้ว่าเอ่อ Vision สองพันยี่สิบ
อืม ครับ
วันนี้เราเข้ามาสู่เขาเรียกอนาคตคือ right now แล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยอาจารย์มองถึงมองถึงว่า อย่างเช่นว่าเทคโนโลยี ห้าจี
อืม
จะมาปรับทุกอย่างทุกอย่างหลังจากเราผ่านวิกฤตเนี้ย
ครับ
หลายๆอย่างจะเปลี่ยนไปไหมครับ
อืม
อาจารย์มี
เออเรื่องเทคโนโลยีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยครับถึงแม้ไม่มีไวรัสเนี่ยนะครับก็คงจะมาเนี่ยครับอย่างสมัยก่อนเรามี
ครับ
หนึ่งจี สองจี สามจี สี่จี ตอนนี้เนี่ยครับนะมันก็อาจจะทำให้เรามีอย่างส่วนที่เป็นนายหน้าเนี่ยเขาก็เป็นห่วงนะครับว่าเอ่อจะทำให้โอกาสที่นายหน้าจะหายไปไหมเนี่ยนะครับนะเนื่องจากว่าชาวบ้านเขาติดต่อกันเองได้เนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม ครับ
นะอันนี้ก็อาจจะมีส่วนเหมือนกันแต่ว่าเอ่ออย่างในฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าเราซื้อขายบ้านเราก็เปิดดูได้เลยว่าแถวบ้านแถวเราเนี่ยมีใครซื้อขายกันราคาเท่าไหร่บ้างเขาก็ตั้งราคาขายกันเองได้แล้ว
ครับ
ผู้ประเมินอะไรต่างก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะจะซื้อขายก็ไม่ยากแต่ยังไงก็ตามการที่เราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งบางทีมันต้องมีคนที่คอยแนะนำเราเหมือนกันนะหรือว่าให้เรารู้ว่าหลังไหนน่าซื้อนะอยู่ที่คนซื้อเหมือนกันเพราะสินค้ามันอาจจะคล้ายๆกันเนี่ยครับอย่างเช่นว่าเราจะไปซื้อแว่นสมัยก่อนอยู่แถวราชเทวีไปซื้อแว่นไปซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ย
ครับ
แต่ละร้านก็มีสินค้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเออเราเข้าไปร้านนี้เจ้าของร้านหรืออะไรต่างๆก็พูดจาดีกว่าแล้วก็ซื้อดังนั้นสมมติว่าเราเป็นนายหน้าเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะคุยกับเขาเป็นที่ประทับใจเนี่ยก็จะมาซื้อกับเรานะไม่จำเป็นที่เราต้องแบบว่าก็ซื้อขายกันเองเนี่ยแล้วเราก็เวลาก็มีจำกัดดังนั้นถ้าเราผ่านนายหน้าเนี่ยครับก็อาจจะช่วยทำให้เราอำนวยความสะดวกกับเขาเนี่ยครับนะดังนั้นเนี่ยอาชีพ
ครับ อืม ครับ
นายหน้าโดยเฉพาะที่คุณจิมมี่บริหารอยู่เนี่ยครับน่าจะเจริญรุ่งเรืองดีครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ